การฟู
มีอะไรหรือเปล่าแจ็ค
เอ่อ แจ็คขอบใจนะ
ขอบใจเราเรื่องอะไร
ก็ ขอบใจที่ การภูเป็นงานศพแม่เราไง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก แม่แจ็คก็เหมือนแม่ของการภูนั่นแหละ
ปะปะปะเข้าบ้านก่อน
อืม ดีฉันเข้าบ้าน
เข้ามาก่อนดิ พี่นี่กับการภูอ่ะไปอาบน้ำกันก่อนนะ เดี๋ยวพวกแจ็คอ่ะจะขึ้นไปข้างบน ไปทำธุระห้องแม่
ธุระอะไรกัน
บอกไม่ได้หรอก มันเป็นเซอร์ไพรส์
และเซอร์ไพรส์อะไรต้องไปห้องแม่ยะ
นั่นสิ พวกนายอะท่าทางแปลกๆ
ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวก็รู้
ถ้าไม่บอกความจริงอะการภูจะกลับแล้วนะ
ก็ได้ บอกก็ได้ พวกเราทั้งสามคนน่ะ จะเล่นหกวิธีเห็นผี
ตายแล้วแจ็คจะทำอะไรบ้าๆอะ
ป่ะพี่ป่ะ ไหนดูดิว่าเรามีอะไรมาบ้าง
นี่สายสิญจน์ ดอกบัว ธูปเทียน และที่สำคัญ นี่เลย ผ้าห่อศพ
แล้วพี่ฉัตรอ่ะเอาอะไรมาบ้าง
ของกูนะเว้ย ผงกระดูกคนตาย ยังมีกระดูกอยู่ข้างในอยู่เลย
เฮ้ย แล้วเราจะเริ่มยังไงกันดี
แล้วกูจะบอก วิธีที่หนึ่งนะเว้ยเริ่มตอนสี่ทุ่ม ถ้ายังไม่เจออะไรวิธีที่สอง เริ่มตอนห้าทุ่ม เว้นวิธีละหนึ่งชั่วโมงเว้ย
ตอนนี้มันก็จะสามทุ่มแล้วนะ ก็เหลือแค่ชั่วโมงเดียวเองอะ
กูอะรู้สึกตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกว่ะ เฮ้ย เราจะทำอย่างนี้จริงเหรอวะ
เรามาถึงขั้นนี้แล้วพี่ เราไม่ยอมแพ้หรอก
ก็กล้าหน่อยเลส
เออ คือ เอาก็เอาวะ
โอเค ได้เวลาแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ย ตกใจหมดเลย มีอะไรวะเนี่ย
โห กล้าตายเลยนะมึง
อืม การภูมิมีอะไรหรือเปล่า
การภูอ่ะคุยกับพี่นิ่มแล้ว ว่าเราสองคนอ่ะ จะอยู่ด้วย
วิธีที่หนึ่ง เดินถอยหลังขึ้นบันได เฮ้ย ต้องนั่งนานแค่ไหนวะ
เออใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย อะอะไรวะ ไอ้แจ็ค มึง มึงเห็นอะไรอ่ะ ไอ้แจ็ค พูดมาดิ
ผมล้อเล่น
โอ้
โถ
ตลกมาก
ไอ้แจ็ค ไอ้บ้าเอ้ย ทำพวกกูตกใจหมดเลย
โอ้ย
โอ้ย
ไอเวนไอเวนขอให้หนึ่งเลิกเลย จบเลย จบ จบเลย
นี่ มาสะกิดหลังฉันทำไมฮะ
เฮ้ย ฉันอยู่ข้างหน้าแกนะเว้ย แล้วฉันจะไปสะกิดหลังแกได้ไง แกเริ่มบ้าบอแล้วนะเว้ยเฮ้ย
แจ็คพี่ว่าเลิกเถอะ
ทำไมอ่ะ
พอเหอะนะพี่ขอร้อง
จะคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว เอานะลุยต่อ ไปไปลุยต่อไปไปไปเร็วไป
วิธีที่สอง หวีผมหน้ากระจก
นั่นใช่เตียงแม่แจ็คหรือเปล่า
นี่ห้องแม่แจ็ค เป็นเตียงไอ้แจ็คมั้งถามแปลก
เอาแล้วกู ทางกูบ้างแล้ว
มึงเห็นอะไรไว้ลิศ
ไม่มีอะไร กูมีข่าวดีจะบอกแจ็ค กูเห็นแม่แจ็คแล้ว
เห็นเห็นเห็นที่ไหน เห็นที่ไหน
เตียง หัวเตียงนี่
พวกมึงทำอะไรวะ
ไอ้ไอ้ไอ้ลิศมันบอกว่ามันแม่มันเห็นแม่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 มึงอยู่อยู่บนบนเตียง
แม่ แม่อยู่ที่ไหนอะ ทำไมแม่ไม่โผล่ออกมาให้แจ็คเห็นบ้าง
นั่นนี่แม่ แม่มาเห็นให้เห็นผิดคนแล้ว
งั้นเอานี้ เราไปเล่นวิธีที่สามกันดีกว่า
พร้อมนะ
วิธีที่สาม เอาเถ้ากระดูกผีตายโหงทาตา แล้วมองลอดใต้หว่างขา
โอเคเริ่มได้เลย
พอเหอะ เราทำอะไรอยู่วะ ก้มแม่งจะปวดหัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้ชัด
พี่ชายเป็นไรอ่ะ
เป็นไรวะ
พี่ฉัด พี่ฉัดไหวไหมเนี่ย ไปนอนก่อนดีกว่านะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ชัดเป็นไรอ่ะ ไอ้ชัดพาไปข้างนอกก่อนเร็วเฮ้ยออกไปเร็วไปหมดเร็ว พี่ชัดใจเย็นๆพี่ชัด
เฮ้ยเฮ้ย แม่งเฮ้ยเห็นไหมโดนดีจนได้
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
พี่ลิน บอกวิธีเห็นผีของพี่อ่ะมีวิธีเลิกหรือเปล่า
ไม่รู้พี่ไม่รู้ไอ้ชัดมันรู้อยู่คนเดียว
เป็นไงล่ะอยากเล่นพี่เล่นดีนักแจ๊ค
เข้าไปเลยนะพาพี่ชัดไปหาหมอก่อนไป โอ้ โหการภู ทำไมตื่นเร็วจังอะ
ยังไม่ได้นอนต่างหาก
โอเค งั้นเราไปเข้าบ้านกันเถอะ เอาเฮ้ย เข้ามาดิ เออ เดี๋ยวทุกคนตามสบายนะ เดี๋ยวแจ็คขอขึ้นไปข้างบนก่อน ตามสบายเลย
เฮ้ย เราว่ากลับกันดีกว่าไหม พี่อยู่ไม่ได้จริงๆว่ะ
จะดีเหรอ จะทิ้งแจ็คไว้คนเดียวเนี่ยนะ
การพูเธอจะบ้าเหรอที่เนี่ยเหียนจะตาย
การภูไม่ต้องเป็นห่วงแจ็คมันหรอก พี่จะได้ให้มันไปนอนกับพี่จูน แล้วเดี๋ยวเราไปรับไอ้ฉัดที่โรงพยาบาล ตกลงตามนี้นะ
พวกนายจะไปไหนกันน่ะ
เออแจ็ค คือพวกเรา
พวกเราต้องกลับแล้วนะ
เออแจ็คพอดีพี่มีธุระพี่ต้องรีบกลับก่อน ขอโทษทีนะ
อืม
แจ็คขอโทษ แจ็คขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แจ็คขอพิสูจน์บางอย่างหน่อยได้ไหม แค่ครั้งเดียว
ไอ้แจ็คนี่มึงยังไม่พออีกเหรอ ไอ้ฉัตรอ่ะต้องนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลเนี่ย พวกกูก็ อกสั่นขวัญแขวนขนาดนี้ล่ะ
และไอ้ที่เจอนะ ก็ไม่รู้ว่าจะใช่แม่แจ็คหรือเปล่านะ
เออ การพูว่าใช่นะ เมื่อคืนน่ะ การพูนอนไม่หลับ ก็เลยเอารูปที่ถ่ายเมื่อวานขึ้นมาดู แล้วดันไปเจอภาพอะไรบางอย่างอ่ะ เนี่ยนอนไม่หลับถึงเช้าเลย สังเกตรูปนี้ดีๆนะ ตอนที่แจ็คนั่งหันหลังอ่ะ แค่แวบเดียวเท่านั้นแหละแม่แจ็คก็โผล่ออกมาแล้วอ่ะ ส่วนอันเนี้ย สังเกตเห็นไหมเงาลางๆอ่ะ แม่แจ็คนั่งอยู่ที่เตียง ตัวสุดท้ายเนี้ย การพูว่าดูกันเอาเองแล้วกัน
ยังไงพวกเราก็ต้องกลับ แจ็คไม่ต้องเป็นห่วงไอ้ฉัดนะ หมอบอกว่าให้น้ำเกลือแค่คืนเดียวมันก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว และเดี๋ยวพวกเราจะออกไปรับ แล้วก็จะไปขึ้นรถกันเลย
โอเค เดี๋ยวแจ็คไปส่ง วิธีที่สี่ เตรียมเครื่องเซ่นเคาะเรียกวิญญาณ
เฮ้ย เชี่ยเอ้ยใครแม่งให้มาดาวน์โหลดลิงโทนหาตอนนี้วะ ไปวิธีที่ห้าดีกว่า วิธีที่ห้าใส่เสื้อคนตายแล้วจ้องรูป ปวดตาหมดแล้ว ไปวิธีที่หกดีกว่า วิธีที่หก มัดตาสังตัวเอง เอาวะ ตื่นตื่นไหม ใครอะ แม่เหรอ แม่ใช่ไหม แม่มาหาแจ็คดีๆได้ไหมแจ็คกลัว
เสียงอะไรวะ เฮ้ย ไฟแม่งดับอีก นี่มันใครวะเนี่ย เฮ้ย แล้วแล้วเมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย มันกับข้าวเกิดการอย่างนี้วะ
แจ็ค อยากเจอแม่ไม่ใช่เหรอลูก
ตาย ไปอยู่กับแม่ ตายไปอยู่กับแม่ ไปอยู่กับแม่ ไปเลยไปอยู่กับมันเลยถ้าฉันไม่ดีเนี่ยอย่ามาอยู่กับฉัน
แจ็ค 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 ไม่เป็นไรแล้วล่ะขยับตัวแล้ว
แจ็ค เป็นยังไงบ้าง ลุกไหวไหม
อืม อ่ะ แจ็ค
การภูบอกพี่จูนหมดแล้ว
แจ็คโตแล้วนะ เล่นอะไรแผลงๆแบบเนี้ย โตแล้วมีเหตุผลหน่อยดี แม่เขาจะมาเจอแจ็คได้ยังไง
แต่แม่เขาอยู่นี่จริงนะพี่จูน
แม่เขาจะมายังไงแจ็ค
โทรศัพท์ ทำไมมันมีรูปอ่ะ เมื่อคืนก็ถ่ายเอาไว้อ่ะ ไม่ใช่ถามการพูดูก็ได้
ไฟล์เสีย
ไร้สาระนะแจ็ค บ้าไปใหญ่แล้วนะ เอางี้ ไม่รู้แหละคืนนี้ แจ็คต้องไปนอนบ้านพี่ ไม่ต้องอิดออดเลยแจ็ค
เดี๋ยวก่อน แม่ยังอยู่ที่นี่จริงๆ
บ้าแล้วแจ็คเลอะเทอะ เลิกคิดเรื่องไร้สาระได้แล้วแจ็ค พี่ไม่อยากฟังเรื่องผีอะ
พี่จะไปไหนอ่ะ
ไปหากาแฟกินเอาไหม
ก็ดีเหมือนกัน
การพัวเอาไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ พอดีการภูคิดว่าควรจะอยู่ถึงวันเผา ก็เลยกลับมา ก็ได้ การภูอ่ะเป็นห่วงแจ็ค กลัวจะเป็นอะไร ก็เลยโทรไปหาพี่จูนแล้วก็เล่าให้ฟังหมดเลย
แจ็ครู้สึกว่าวิญญาณแม่ จะอาฆาตแจ็ค และจะเอาชีวิตจากแจ็คอีก
แจ็ค เลิกทำแบบนี้เถอะนะ